เพราะว่าครอบครัวชาวมาเลเซียพาบุตรหลานมาเที่ยวที่มินิซูอินหาดใหญ่ปาร์คค่ะ เป็นสวนสัตว์เล็กกลางใจเมืองนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะถือว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆและครอบครัวเนี่ยเขาก็จะพาบุตรหลานมาเที่ยวชมสวนสัตว์ขนาดเล็กแห่งนี้ค่ะ โดยมีครอบครัวชาวมาเลเซียเดินทางมาท่องเที่ยวช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาเยอะจริงๆนะคะ บรรยากาศตามภาพเลยค่ะ มินิซูแห่งนี้เด็กๆสามารถให้อาหารนกภายในกรงได้ด้วยตัวเองนะคะ ใส่ฝ่ามือเท่านั้นแหละคุณผู้ชมนกก็จะมากินอาหารที่มืออย่างเชื่อง เป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับเด็กๆรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่พาไป และนี่บรรยากาศคุณผู้ชม ใกล้ๆกับกรงนกนะคะ ก็สามารถที่จะไปให้อาหารน้องกระต่ายได้นะคะ เด็กๆก็จะได้ใกล้ชิดเพลิดเพลินกับธรรมชาติ ไม่พอค่ะ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ยังมีการปล่อยฝูงแพะ แล้วก็ฝูงแกะออกมาด้านหน้าคอก เพื่อให้เด็กๆได้ให้อาหารหญ้ากันอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรายหนึ่งเขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าโอ้ยเขารู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่พาลูกมาที่สวนสัตว์แห่งนี้ เพราะสถานที่นี้มันเหมาะกับเด็กจริงๆ ได้เรียนรู้แล้วก็เล่นสนุกก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเกาะสมุยแล้วก็กลับประเทศมาเลเซีย ก็ถือว่ากระตุ้นภาคการท่องเที่ยวที่จังหวัดสงขลานะคะสำหรับมินิซูอินหาดใหญ่ปาร์คเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปกันได้นะคะคุณผู้ชม
สัญญาว่าจะหาภาพดีๆ สวยๆ สถานที่ดีๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันมากขึ้นเผื่อหยุดยาวช่วงหน้าจะได้ไปเที่ยวกันได้ แต่ว่าช่วงนี้หยุดยาวยังไงวันนี้
ค่ะ
การเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะฮะ
ค่ะ